กินข้าวขนมปังหรือกาแฟหวานหลังตื่นนอน รู้ไหมคุณกำลังเร่งให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ดรเจสันฟางได้อธิบายไว้ว่า ช่วงเช้าร่างกายมีฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงอยู่แล้ว ถ้ากินแป้งและน้ำตาลทันที จะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นค่ะ ดรเบนจามินมิกแมนกล่าวในหนังสือ Why We Get Sick ว่า อินซูลินจะพุ่งตามน้ำตาลทันที และร่างกายจะเข้าสู่โหมดเก็บไขมัน จากงานวิจัยของ Diabetic Care ปี สองพันสิบเก้า พบว่า การเริ่มมื้อแรกด้วยคาร์บสูงในตอนเช้า เพิ่มโอกาสที่จะดื้ออินซูลินและน้ำตาลสะสมทั้งวันค่ะ ทางออกคือเริ่มวันด้วยโปรตีนและไขมันดี หรือใช้ตัวช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลก่อนมื้ออาหาร พี่ปาเลือกใช้ชุด feelgreat ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยสองผลิตภัณฑ์คือยูนิมาเต้และไฟเบอร์ชนิดพิเศษ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้ไม่ peak น้ำตาลหลังอาหาร ลดพุงได้ง่ายขึ้น สนใจ feelgreat พิมพ์สนใจไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ